Isuzu Hilander ตัวสูงโรงงานนะครับ ปี สองพันแปด จัดทรงใส่แม็ก Te สามสิบเจ็ด เรียบร้อย สีรอบคัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดิมๆบางๆ ภายในเบาะผ้านะครับ พวงมาลัยแต่ง แอร์เย็น วิทยุมีฟัง แถมพวงมาลัยเก่าให้ด้วยครับ ข้อเสียมีกระจกหน้าร้าวนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงหมดครบสี่บานนะครับ นี่ฮะ ค้ำหลังกระบะ คัสซีสวย ล้ออะไรอยู่หลังกระบะนะครับยังไม่ได้ใส่ให้ เอาไปใส่เองครับ รถเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับภาษีหกห้า เดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องให้ฟัง รถยนต์นนทบุรีนะครับไทรน้อยหมู่บ้านสวีทโฮมปาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ ขับขี่ดีมากครับรถคันนี้ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย